มีไส้อะไรบ้างคะ
มีแต่มันม่วงกับมะพร้าว
อ๋อมันม่วงอะคะโอเค ขายยังไงคะ
กล่องละ30
โอเคค่ะเอากล่องหนึ่งนะคะ
มีดไม่ได้ เอาไม่ 10 บาท
หัก หักอันเนี้ยนะหักอันที่หนูจะชิมไปอันนึงนะคะ
เอาเลยจ้ะไม่หักไม่เป็นไร
<laughs> คือ
ร้อนอยู่ อันนี้เป็นคุณ
เออที่อันเดียว
อันนี้คุณชิมไม่ได้มันร้อนมากเลยอันนั้น
ลวกปากใช่ไหมอ่ะคนละครึ่งตัวเอง ค่ะ
อีกแล้ว
อ้าวไม่ได้หรอกมาอย่างนี้โอ้โหไม่มีที่ไหนทำอย่างนี้แล้วเนี่ยครั้งแรกเลยที่เห็น
ตายไปตรง
ขอโทษนะคะเนี่ยครั้งแรกเลยที่เห็น
ค่ะ จะอยู่มหานาคซอย
มหานาค
น่าจะเป็นซอย14ขายทั้งคืน
ขายกลางคืนเขาเรียกว่าอะไรนะมะพร้าวอ่อนกับมันสีม่วง
มันม่วงผสม
อร่อยนะชิมเลย อืม อร่อยมาก
อากระดาษ
เว้ยคนขายก็สวยนะคะใจดีอีกต่างหาก นี่ไม่แพงนะคะกล่องละ30 บาทได้ตั้งหลายชิ้น มีหลายไส้ด้วยแล้วก็
มีเต็มกล่องเลย
เต็มกล่องเลยเนี่ยไปหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ส่วนมากก็ แม่ค้าพ่อค้าแถวนี้ก็เป็นลูกค้าที่นี่นะแล้วก็คนมาจ่ายตลาด นะ มหานาคมีของอร่อยอร่อยเยอะแล้วก็ฝีมือก็ เป็นแบบไทยไทยดั้งเดิม ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายมา15 ปีแล้ว
โอ้15 ปีนี่ค่ะมันม่วงหลายคนอาจจะงงว่าเขา
ไอ้ มันม่วงต้องขูดเงี้ย
มันเป็น
ขูดแล้ว
ต้องขูดเอา
เดี๋ยวแป๊บ
ค่ะ ดูวิธีการเลยนะ สวยเนาะแล้วอร่อยด้วย อืม มันม่วงหรือว่า ฝรั่งเรียกว่าอะไรนะ sweet potato เหรอ sweet potato with tender coconut อาจจะไม่ใช่ tender แล้วก็คงอาจจะเป็นแก่ๆหน่อยนึงแต่ว่าไม่แก่มากเนาะ มะพร้าว ยังอ่อนอยู่ โอ้สวยมาก วิธีการหยอด สะอาดค่ะรับรองได้ โอ้ โอ้ ตัวนี้จะเป็น หัวกะทิ
แป้ง
อ่าฮะ โอ้ อืม คว่ำปิดฝา แล้วนี่ก็จะต้องทิ้งไว้รอสักพักหนึ่งแต่เราได้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะ เอาไปทานต่อที่บ้านเราจะชิมขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคก็เดินต่อนะคะตอนนี้ จริงๆแล้วอ่ะอาหารอร่อยที่นี่เยอะ มีทุกอย่างเลยจริงๆข้าวเหนียวมะม่วง แต่คิดว่าข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะเห็นทั่วๆไป ไอ้ขนมครกเนี่ยบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราโชคดีว่าถือว่า thank God for giving us a chance to try so many delicious food, especially some desserts that we really love it. They are put at with the coconut milk. My favorite food, my favorite snack. Thank God for everything. So มีของกระจุกกระจิกเยอะแยะค่ะ นี่ก็จะขายไม่แพง มีหลายแบบหลายราคา เนี่ย ของที่แบบว่าใช้ในครัวเรือน นะคะ10-20 บาทก็มีค่ะ เดี๋ยวให้ดู อาจจะต้องปิดกล้องเดี๋ยวก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ